สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 18 นะคะ 18 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเลยเนาะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปในวันที่ 17 นะคะวันที่ 17 แอดให้เด่นที่ 9 4 0 นะคะ วิ่งรูดที่ 9ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ310 ล่าง 23 นะคะ อันนี้แอดหลุดไป มาเฉพาะเด่น0นะคะ ถ้าใครนำ0ไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับรอบแรกนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ402นะคะ มาทั้งเด่น4เด่น2นะคะ4มาหลักร้อยนะเด่น0นะคะพี่ๆจ๋าใครนำ0ไปเป็นแนวทางก็จะได้ใน02นะคะล่าง91นะคะเด่นที่9นะคะวิ่งรูดที่9 91มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะส่วนในรอบปกตินะคะ399ล่าง64นะคะวิ่งรูดที่999มา อันนี้นะ64กับ94คำนวณออกมามีทั้ง2นะคะ แต่ว่าในรูดที่9เนาะ ตัวรูด9แอดก็ไม่มานะคะไปเข้าอีกสูตรหนึ่งนะคะ64ในรอบ VIP 213นะคะล่าง91 91ก็มาแบบเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า91มาแบบเด้งๆเลยนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะรูดที่9มาใน3นอยเลยนะคะ พลาดในรอบเฉพาะกิจนะคะส่วนตัวเด่น940มาหมดเลยนะคะยินดีด้วยนะคะยินดีอีกครั้งนะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดนะคะ สายหุ้นนะคะสายหุ้นแนวทางเลขทูปเนาะก็เพิ่มเพื่อน ID Line ตามนี้นะคะพี่ๆจ๋า เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเนาะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะแนวทางในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางให้เลือกและกลุ่มของแอดมีแนวทางของแอดสาวบึ่งคนเดียวนะคะไม่มีเจ้าอื่นเนาะ หลากหลายแนวทางนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่ 18 นะคะพี่ๆจ๋า ต้องกราบขอโทษอภัยข้อกระแหงพี่น้องจ๋าวันที่18ดูกว่าจะได้ทำคลิปได้อัดแนวทางนี้ก็ปาไป 4 ทุ่มแล้วนะคะพี่ๆจ๋าแอดไปข้างนอกมาเนาะกลับมาก็มานั่งทำแนวทางให้เหมือนเดิม ดึกก็ต้องทำเนาะวันหยุดก็ยังโอเค แต่ถ้าเลิกดึกแบบจันทร์ถึงศุกร์แอดไม่ไหวนะคะ แบ่งปันเท่าที่ไหวนะคะ วันไหนถ้าหาแอดหน้าช่องไม่เจอตามได้ในกลุ่มเลยนะ อ่ะมาเพราะว่าอาทิตย์หน้างานเยอะมากเลยพี่ๆจ๋างานเยอะแล้วก็กลับดึกนะคะเผื่อแอดไม่ได้มีเวลาลงให้นะ อ่ะมาตามต่อกันที่ตัวเด่นของเราวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 แอดให้เด่นที่ 3 1 6 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 3 นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 3สำหรับท่านที่ไม่ชอบ 3 ก็นำ1 6 กับ 6 1 กับ 6 ไปพิจารณาดูนะคะ มาเดี๋ยวเรามารูดที่ 3 กันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้น 30 นะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ รูดที่ 3 ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับรูดที่ 3 ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็เน้นไปที่ 31 เหมือนเดิมนะคะ ระวังมาแล้วมาอีกได้นะคะ มาในรอบ VIP 13 เนาะอาจจะรอบนี้อาจจะมา 31 ก็ได้นะ ตัวเดิมวนๆอยู่ตรงนี้นะคะฮานอยไม่ไปไหนไกลเลยนะคะ อ่ะตัวต่อมานะคะ 32 34 นะคะ 36 38 แล้วก็ 39 นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เข้ามาแล้วก็รับชมคลิปแอดให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเนาะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ